โอไฮโยมินาซัง ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็ช่อง Furuma นะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกม slamdunk กันอีกนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่มิสึอิร่าง Ultra มานะครับผม หรือร่าง Advanced ก็ได้นะสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยทำยังไงนะ ก็กดตรงนี้เลยครับลูกศรนะปึ๊บ นี่ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะครับ ก็ไปคลิกเข้าไปเลยนะ
これが俺の本当の姿だ。
แล้วก็ ก็จะมารีวิว skill เริ่มต้นคร่าวๆก่อนนะครับผม เริ่มจาก ulti กันเลยนะครับ ulti ก็จะเป็นแบบว่า perfect เอ็ม วี พี นะ คือแบบว่าร่างเนี้ยมิจี้อ่ะก็จะแบบว่าเด่นเรื่องสองแต้มมากเลยนะครับผม แบบพิ้วมากเลยนะครับ ไป skill หนึ่งก็ step back shoot นะ ก็คือถอยหลังชูตนั่นเองนะครับผม อ่า ไป skill ที่สองเนี่ยก็เลี้ยงเลี้ยงบอลระเบิดนะ ก็เป็นการวิ่งเร็วนั่นเองนะครับผม ต่อไปเนี่ยตั้งรับชูตเร็วเนี่ย ก็เหมือนอขอบอลจากเพื่อนนะครับ แล้วก็ชูตไปเร็วนั่นเองนะครับผม ไป skill ที่สี่เนี่ยก็จะเป็นว่า skill steal steal นะครับผม steal ในวงวงแคบนะ นี่นะ steal ได้ดีด้วยนะครับผม ไปอ่ะ skill ที่ห้าเนี่ย up speed คงที่นะ ก็จะเป็นแบบวิ่งเร็วนะครับผม บอกว่าวิ่งเร็วจริงๆนะ ก็จะเด่นในเรื่องแบบว่าสองแต้มนะครับ เด่นมากนะ คือแบบถ้าคือแบบถ้าเล่นอ่ะ คือแบบว่าแพรวพราวมากเลยนะครับผม เรามาดูพรสวรรค์ช่องแรกกันเลยดีกว่านะ มีอัพถึงประมาณสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับผม มาดูช่องแรกกันเลยดีกว่า นี่นะ โคตรเท่ทุกคน เท่เกิน ช่องที่สองเนี่ย เลี้ยงเร็วไหว้พระนะครับ ก็คล้ายๆลูคาว่านะ อ่า ช่องที่สามเนี่ยจะเป็นเลี้ยงเร็วซ้ายขวานะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ไปช่องที่สี่เนี่ย เลี้ยงเร็วชุดเร็วนะ ประมาณนี้นะครับ ช่องที่ห้าเนี่ย เลี้ยงกระโดดส่งบอลนะครับผมบอกเลยว่าเราก็หลอกได้สบายเลยนะครับ ไปช่องที่หกเนี่ย จะเป็นเลี้ยงบอลระเบิดนะครับผมก็คือแบบว่าเลี้ยงแล้วก็สามารถทำความเร็วไปด้วยนะครับ ไปช่องที่เจ็ดเนี่ย จะเป็นชุดหลอกนะ อ่าทำเป็นชุดหลอกนะครับ แล้วก็เลี้ยงบอลขึ้นไปนะครับ ไปช่องที่สองเนี่ย ก็จะเป็นมีแอปถึงประมาณสี่ช่องนะครับผม ดูช่องแรกกันเลยดีกว่า ก็คือเป็นการวิ่งให้เร็วขึ้นนะครับผม หมุนตัวหันหลังชูนะช่องที่สองนะครับผม นี่มีโอกาสสามแต้มได้นะครับท่านี้นะ ไปช่องที่สามเนี่ย ปีด แล้วก็ชูนะครับผมบอกเลยว่าเอี้ยวตัวชูนะครับผมบอกเลยว่า กันค่อนข้างยากแน่นอนนะท่านี้ ไอช่องที่สี่เนี่ย เตะ footwork แล้วก็ชูนะครับผม นี่ชูดื้อๆเลยนะครับ ไปช่องที่สามนะ นี่ครับถึงประมาณ สาม สี่ห้า ห้าช่องนะครับผม ดูช่องแรกดีกว่า พื้นที่ เอ็ม วี พี นะ อ่าก็จะ ประมาณนี้นะครับผม ไปช่องสองเนี่ยรับบอลชูแล้วก็เลี้ยงหลบนะครับ อ่า ที่เลี้ยงหลบดิ ชูหลอกนะครับผม ช่องที่สามเนี่ย up speed อ่าแล้วก็แบบตัดซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการแบบหาพื้นที่นะครับผม นี่นะเป็นแบบนี้เลยนะ up speed ล้อหลอกนะครับผมอ่า บอกเลยว่าน่าเล่นสุดๆนะครับ คือแบบโคตรผิวอะ นี่ตัดกลับแล้วก็ชูนะครับผม เป็นไงบอกเลยว่าน่าเล่นมากนะครับ ใบช่องที่สี่เนี่ย แบบเดียวก็คือการ steal นะครับผมคือ steal แล้วติดมือเลยนะครับ ช่องที่สองเนี่ย up speed speed ในการ steal นะครับวิ่งเร็วแล้วก็มา steal นะครับผมถ้าอยู่ในระยะก็โดน steal เลยนะครับ ช่องที่สามเนี่ย เป็นการแบบว่า แบ็คแฮนด์นะ อ่าประมาณนี้เลย up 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 ไม่เยอะด้วยนะครับมิสึอิอ่ะ นี่ steal มาแล้วก็เลี้ยงบอลในความเร็วนะครับผม คือมิสึอิเป็นตัวที่แบบว่า up ไม่แพงมากนะครับ ก็วิ่งเร็วเฉยๆนะครับผมอันนี้นะช่องที่ห้านะ นี่อัพถึงประมาณห้าช่องนะครับผม ช่องที่สองเนี่ยก็จะแบบว่า up speed ตัดบอลนะอ่าอันนี้เป็นตัดบอลนะครับผม อันนี้ลอยตัวตัดบอลนะอ่ามีประโยชน์มากนะครับผม นี่ก็เป็น passive นะครับผม ระยะ speed จะเร็วนะครับบวกหนึ่งนะแล้วก็อัตราการตัดบอลเนี่ยก็จะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะมีโอกาสตัดบอลได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผม สุดท้ายเนี่ย ชุด ชูตทีชนะนะก็คือว่าตัดบอลจากด้านหลังแล้วก็ชูตเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่โกงนะ ก็มาดู Perfect เอ็ม วี พี บ้างดีกว่า กดใช้ปุ๊บ จะชูตเข้าแม่นยำเลยนะครับผม อ่า ชูตเข้าแม่นยำเลยนะ ที่เหลือก็เป็น passive นะครับผม ก็รีวิว skill แล้วก็พรสวรรค์เนี่ยไปเรียบร้อยแล้วนะ บอกเลยว่าเป็นตัวที่น่าเล่นมากนะครับผม บอกเลยว่าใครสาย main มิซี่อ่ะบอกเลยว่าต้องจัดเลยนะครับ ก็คือร่างนี้เป็นร่างที่แบบว่าเน้นปืนที่สองแต้มนะครับโคกงในนั่นเองนะ คือแบบใครที่ชอบแบบว่าสายแพรวพราวสายสองแต้มเนี่ยบอกเลยว่าต้องจัดนะครับผม เดือดแน่นอนนะ ก็ได้มี gameplay ให้ดูด้วยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แค่คุณกดเนี่ย คุณก็เป็นผู้สนับสนุนผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปไปดูเลยดีกว่า